สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ได้มา ดูนาของลุงแดงครับ แต่พอดีลุงแดงแกกลับไปก่อน ก็เลยมากับลูกชายของลุงแดงครับ เอ่อที่นี่ที่ไหนนะพี่
เอ่อบ้านหาดสองแควครับ
หาดสองแคว
อำเภอตอน
อำเภอตอนนะครับ ตอนนี้เตรียมนาจะหมักเทนเดอร์ครับ ลุงแกได้มาย่ำฟางไว้แล้ว ประมาณเย็นนี้เนาะพี่เนาะ
อ่าน่าจะเย็นนี้น่าจะหมัก
เย็นนี้จะมาหมัก ฉีดเองใช่ไหม
ใช่
ฉีดเองครับ กี่ไร่เนาะพี่ตรงเนี้ย
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ครับ โซนนี้ห้าไร่ นี่ครับ ลุงแกมาย่ำให้พวกฟางพวกวัชพืช มันได้จมครับ เดี๋ยวเรามา ดูหลังจากหมักอีกทีครับ นี่ครับ